โรงงานกระดาษที่ที่สองของประเทศไทยสวยงาม อายุก็คือเกือบร้อยปีแล้วอ่ะให้ถ่ายรูปเท่ๆนะเวลามาเที่ยวสถานที่ประวัติศาสตร์ น้องโตอยากมาที่นี่นานแล้วสุดยอดมากๆเลยอ่ะโอ้โหระยะแบบประชิดสุดๆยีราฟกับม้าลายสุขภาพดีอ่ะ หิวก็อยู่เนาะเรานอนที่นี่หนึ่งคืนแล้วบรรยากาศยามเย็นแบบสุดยอดมากๆโอ้ดีมากเลยอ่ะ ปกติเนี่ยเมืองกาญจนบุรีเนี่ยก็นอกจากทัศนียภาพที่สวยงามแล้ว ถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่ มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานแล้วว่าเวลาคนที่มากันก็จะต้องมาแบบถ่ายรูปสะพานข้ามแม่น้ำแควนู่นนี่นั่น มีตลาดเก่าแก่มีอะไรเยอะแยะเลยนะ เป็นถนนเส้นที่แบบมีบุคคลที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยอ่ะอยู่ในถนนเส้นนี้รวมกันหลายๆคน ซึ่งตรงนี้ก็อยู่ริมถนนของอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเลยค่ะ เป็นโรงงานกระดาษที่ที่สองของประเทศไทย อายุก็คือเกือบร้อยปีแล้วอ่ะ ก็จะเห็นแบบโครงสร้างที่คือแบบสวยงามแปลกตา โรงงานกระดาษเนี้ยก็ผลิตแบบธนบัตรเลยนะ ในยุคนั้นที่แบงค์ที่เราใช้กันใดๆที่เป็นผลิตภัณฑ์กระดาษทางราชการก็ผลิตที่โรงงานนี้ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นสถานที่ที่แบบอนุรักษ์นะ ตอนนี้ก็ทุกคนสามารถมาเที่ยวได้แหละ แต่ใครถ้าอยากจะเข้าชมข้างในเนี่ยให้ติดต่อขออนุญาตกันก่อน แต่ถ้ามาแบบเรามาท่องเที่ยวเนี่ยก็จะได้ถ่ายรูปข้างนอกเหมือนที่เราได้เห็นต่างๆนะนะ แนะนำว่าเวลาที่มาท่องเที่ยวสถานที่ประวัติศาสตร์แบบนี้เนี่ยก็ให้ช่วยกันดูแล อย่างน้อยเรื่องของความสะอาดนู่นนี่นั่นก็ นะ มันก็เป็นความเท่ๆนะเวลามาเที่ยวสถานที่ประวัติศาสตร์ในจังหวัดนั้นๆก็เหมือนกับแต่ละจังหวัดก็มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกันออกไป อันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรี เปิดทริปเมืองกาญเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์เมืองกาญที่เราก็ไม่ได้พูดถึงสะพานข้ามแม่น้ำแควกันน่ะนะคะ ที่นี่ในเมืองกาญจนบุรีย้อนกลับไปตอนนั้นคือที่แรกที่มีไฟฟ้าใช้คือในโรงงานนี้ คนที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยที่เป็นชาวเมืองกาญก็จะมาอ่านหนังสือมาอะไรกันที่นี่เพราะว่ามีแบบไฟฟ้า คนแถวนี้ก็ได้ใช้ไฟฟ้าไปด้วยดีจังค่ะ มากับเฮิร์ทค่ะเช่นเคยนะคะ ใครอยากใช้บริการเฮิร์ทแบบน็อตโตะนะคะ แนะนำใครสะดวกแฟนเพจไปที่เฮิร์ทไทยแลนด์ใครสะดวกแอปพลิเคชันก็ดีเหมือนกัน โปรโมชั่นเยอะมาก น็อตโตอยากมาที่นี่นานแล้ว แล้วก็ติดที่โควิดพอดีค่ะ ที่นี่คือสวนสัตว์เปิดซาฟารีพาร์คแอนด์แคมป์นะคะ จากโรงงานกระดาษประมาณ สามสิบ กิโล เรามี จองเอาไว้แล้วเราจะขึ้นไปดูหนึ่งในไฮไลท์ของเราเหมือนกันนะ
โทษนะครับ
ปกติถ้าอย่างพวกเรานักท่องเที่ยวที่มาอย่างเงี้ยค่ะก็คือว่าก็จะมีพี่ๆมาดูแลให้อย่างนี้อยู่แล้วว่าแบบ
ขึ้นนั่งข้างในนะ ใช่ครับ อันนี้แบบ private นะครับ
ให้ความรู้ อ๋อเป็นแบบ private ถ้าเป็น private
ใช่ครับนั่งก่อนนะฮะ นั่งนั่งก่อน
อ๋อค่ะเอาลุง
เวลาเข้าไปอยู่ด้านในนะฮะ ลงไปอยู่พื้นดินเราต้องอยู่ห่างยีราฟสองถึงสามเมตรไปเลยนะครับ
เตะไหมคะเตะเตะโอ้ my god
เตะครับตกใจแล้ว เตะตกใจแล้ววิ่งครับ
ต้องเตะเวลาตกใจ
ไอ้พวกนี้ อยู่บนรถจับได้สัมผัสได้
การเที่ยวสวนสัตว์เนี้ยเป็นการเที่ยวที่อากาศมันมันโปร่ง
โปร่ง
ใช่ครับ
ในช่วงโควิด สิบเก้า ถ้าอยากจะมาปลดปล่อยจินตนาการในการเดินทางอันนี้ได้ทั้งครอบครัวเลย
ตวัดชูขึ้นไปเลยฮะ ชูขึ้นไปเลยฮะ สูงสูงเลยครับ
ไฮสวง สุดยอดมาก ๆ เลยอะแล้วคือจิราฟกับม้าลายดูสมบูรณ์มากอะ
ลองจับลองสัมผัสบนรถ
โอ้โห
ลองจับลองสัมผัสเลยฮะ
ไม่มีแล้ว
แอฟริกายังไม่ได้เล่นแบบนี้เลยนะครับ
เฮ้ยเจ๋งมาก ลองคิดดูดิ เราโตแล้วอะก็คือกรี๊ดนะ แล้วที่สำคัญนะเรารู้สึกว่ายีราฟกับม้าลายสุขภาพดีอะ
เคยเห็นที่แบบว่าเป็นรถบัสที่ลุยแล้วก็จะมีแบบสิงสารสัตว์อะไรเข้ามาอะไรเงี้ยเป็นซาฟารีบัสป่ะ
เราจะขึ้นรถบัสที่หน้าตาแบบนี้
แค่
นะพร้อมพัดดูแลด้วย
เฮ้ย
เจ๋งอะ
โอ้นั่นไงหมีควาย ใหญ่มากอะเพิ่งเคยเห็นน่ะ
อ่าเห็นไหมโซนอันตรายข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ก็คือจะมีรั้วรอบขอบชิดนี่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 ดูเสือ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  โอ้ my god นี่เลย
โอ้โหนั่งนั่งแบบว่ามาใหม่กันโอ้ย
โอ้โห ไหนโอ้ยโอ้ so cute ว่ะ โอ้โหระยะแบบประชิดสุดๆอ่ะ
อูนหนอกเดียวนะ
โอ้มีอูฐด้วยค่ะแมว
อันนี้อูฐลูก
อูฐนี่ก็ก็กินเยอะเหมือนกันเนาะ
น่ารักอะสามตัว บ๊ายบาย
เนี่ยชอบ feeling นี้มากเลยอะปลอดภัยเป็นไปตามโปรแกรมแล้วก็ชิลๆนี่นี่นี่ดูคนนั้น
ไฮ หมดแล้วโอเค the last one นะ บ๊ายบาย
อันนี้ซื้อบัตรมาหนึ่งใบจะได้บัตรมาสามส่วนทั้งหมดนะ ส่วนแรกฉีกเพื่อขึ้นรถบัส บัตรส่วนที่สองนะก็จะมาฉีกตรงนี้
จ้ะ คืนนี้
แล้วก็เข้าไปดูการแสดงโชว์ ส่วนหางบัตรนะ คุณสามารถนำไปเป็นส่วนลดที่ร้าน Rabbit Corner ด้านหน้าได้อีก
ร้านคาเฟ่ที่เดี๋ยวเราจะไปนี้ซึ่งโชว์เนี่ยก็มีหลายๆโชว์แหละเข้าไปดูในแฟนเพจได้
ใช่
อ่านี่คือกรงกระต่าย
กิจกรรมยามว่างสามารถพาน้องๆหนูๆมาเข้าเที่ยวเล่นได้เข้าไปได้เลย
อ๋อนี่ชอบเลยเด็กๆใช่ไหมคะ ดองกี้ที่นี่เป็นดองกี้ที่สวยจังเลยอะ
แล้วตรงนี้เราฝึกไว้แล้วสอนไว้แล้วเป็นเสือที่เชื่องมาก
โอ้โหนี่
อ่ะ
นี่เห็นไหมเห็นลายไหมเห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเห็นมันมีลายแบบเสือดาวมันเป็นสีดำทับกับสีดำไงดูเหมือนนางจะมาตะปบหนูเหมือนกันเนาะตัวนั้นอะนี่ดูดิเดินเนี่ยเฮ้ย
คิ้วยิ้ม
เฮ้ยจริงอะยิ้มจริงอะโอ้จับได้เนาะโอสเก
อย่าอย่าอย่าเข้าไปสะกิดเลย
หูก็อยู่เนาะหูยังอยู่เนาะลูกเนาะ
หน่อยอาหารให้หน่อยแล้ว
อืม โอ้โอ้เหรอไม่โอ้หิวนมมากเลย
มือข้างขวาเต้าก้นนะคะ
โอ้โหกินจนตาเหลือกเลยตัวนี้โอ้เบบี
มาอีกตัวนึงแล้ว
โอ้ my god
นี่ค่ะ เอามือข้างนั้นปล่อยขวดนมค่ะ
กินตาเหลือกเลยหิวอะเนาะอยู่กับหนูก็ได้นะคะพี่อ๋อ
จับไว้แน่นๆ จับไว้แน่นๆ
อ๋ออันนี้คือถ้าเขากินหมดนี่เขายังไงคะเขาก็จะ
เดี๋ยวเขาก็จะไปค่ะ
ไม่แบบหลังจากนมหันมากินก่อน
ไม่ค่อยสู้ดีนะ
ขาไม่ต้องเกรงครับ
ขาไม่ต้องเก่งโอ้
ถ้าเขาหันไปหาคุณคุณก็แค่ดัดข้างแก้มเขาออกแค่นี้ผลักออกมา
โอ้ เขาเข้ากรงไปเลยไม่ดีไหมคะเขาอาจจะง่วงหลังกินเสร็จเนาะ <laughs> ค่ะ
ไม่ต้องกลัวค่ะ
ไม่กลัวเลย <laughs> บายบายซิมบ้า อันนี้เห็นว่าเชื่องจริงๆแล้วพี่ก้อยเจ้าหน้าที่ทุกคนคือแบบปลอดภัยอ่ะเอาจริงๆนะที่นี่เนี่ยเขาจะมีแบบจุดดับความร้อนมีแบบของวงของหวานกรุบกริบอะไรด้วยเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะมันมีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้คืออะไรไอติมหวานจำชื่อผิดปะวะ เป่าปิง เป่าปิงไอศครีมไต้หวันโอ้มันเหมือนแบบบิงซูเนาะ feeling ประมาณแบบนั้นอันนี้เป็นน้ำผึ้งมะนาวโซดาเราใช้น้ำผึ้งแท้เยี่ยมยอดเลยนะอันนี้คือหอมนี่สดชื่นมาก แล้วอันนี้น่าจะเป็น mixed berry อันนี้น่าจะเป็นโกโก้อันนี้น่าจะเป็นมัทฉะลาเต้อันนี้ก็จะเป็นเป่าปิงชาไทยถูกไหมนี่ดูต่างๆสิ่งนะเนี่ยความเป็นไต้หวันก็จะมีพวกแบบไข่มุกไข่มุกบุกด้วยนี่บุกเป็นน้ำตาลสดโอ้ดูเป็นแบบรักสุขภาพดู แบบหลอกตัวเอง อร่อยอ่ะ มีลูกชิดด้วย มีเผาคั่วด้วยมันไผ่หิวมั้ง มันละมุนแล้วมันแบบ อันนี้เป็นเรื่องราวของนมเนาะแต่ทานคู่กับเมนูที่เป็นเกี่ยวกับช็อกโกแลตต่างๆเป็นแบบช็อกโกแลตบอลเป็นบราวนี่ เยี่ยมทั้งคู่เลยนะเครื่องดื่ม mixed berry ข้นดูดไม่ขึ้นกันเลยทีเดียวเนื้อเนี่ยอย่างเดียวเลยของแท้เลยเยี่ยมนะ อืมสำหรับที่นี่ Rabbit Corner นะถ้าใครมาเยี่ยมชมสวนสัตว์เปิดของเราที่นี่นะคะคาเฟ่ที่นี่อยากให้มาแวะเพราะว่าอร่อย happy นะ สองร้อยเนี่ยในบัตรที่เราไปกันเนี่ยให้หางบัตรลดสิบบาททุกเมนูนะจ๊ะเยี่ยมยอดอะ ที่นี่คือ Patonggo เรานอนที่นี่หนึ่งคืนแล้วบรรยากาศยามเย็นแบบสุดยอดมากๆ ส่วนรีวิวที่พักที่นี่นั้น อี พี หน้าก็จะได้แจกแจงเรามาถึงเย็นนะนะคะหมูกระทะเขามีให้มื้อเย็นอยู่แล้วเราก็เลยซัดมื้อเย็นไปเลยซึ่งมีหมูและไก่อาจิ้มมาเลยเห็นเลยแยกหมูแยกไก่ดูความสะอาดความแบบดูสิเยี่ยมยอด
หมูกระทะนี้มายังไง
เขาน่าจะเอารถมาส่งนะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อ
ไม่ได้หมายความอย่างนั้น
เป็นเซตของเขาอ่ะหนึ่งเซตคืออย่างนี้หนึ่งเซตสามร้อยห้าสิบสำหรับสองท่านหน้าตาแบบนี้ยอดไปเลยนะมันได้ feel camping มันดีอ่ะโอ้ในชุดเขาก็ให้ดูนะคะผักน้ำจิ้มนี่อลังการมากเขาก็จะมีเที่ยวแพเนี่ยไปชมพระอาทิตย์ตกดินอะไรอย่างนี้นะแล้วเมื่อกี้มีคู่รักก็ไป แต่มื้อเนี่ยหนูขอกินก่อนเลยเพราะว่าไม่ไหวเพลียหิว เมื่อกี้ที่เมื่อกี้พูดถึงนี่เขากลับมาแล้วนี่สองคนคู่รักคนละแปดสิบบาทจะบอกให้ว่าน้ำจิ้มสูตรที่นี่หมูกระทะเนี่ยเขาเหมือนแบบเอาความซีฟู้ดผสมลงไปด้วย ดีมากเลยนะเมื่อกี้เพิ่งลงรูปแล้วก็ใช้แคปชั่นว่า walk through the history with Timberland เพราะว่าวันนี้เกือบทั้งตัว Timberland หมดเลยหลายคนที่ถามว่าทำไมคุณน็อตโตะแบบผอมลงมากเป็นเพราะว่าแบบรักโลกค่ะกินผักเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้แบรนด์ต่างๆที่น็อตโตะใช้อ่ะลองไปดูสิก็จะมีแบบส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับดูแลโลกใบนี้เหมือนกัน Timberland เป็นหนึ่งในแบรนด์นะช่วยเหลือพลังงานโลกประหยัดพลังงานโลก อร่อยมากอะเต็มสิบให้สิบห้า
อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ Make Awake นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด See First ด้วยมีอะไรจะได้ไปแจ้งเตือนถึงหน้าบ้านเลย กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ ตอนนี้ใครที่เป็นสมาชิกในแฟนเพจของเราอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็ฝากไปกด subscribe YouTube Channel ของ NOTTO ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย มีอะไรจะได้ไปแจ้งเตือนหน้าบ้านเลยค่ะ Make Awake คุ้มค่าตื่น